ทีนี้ผมต้องถามคุณณัฐวุฒิแหละ อันนี้ก็แหล่งข่าวออกมาผมก็อย่างที่ถามไปจริงหรือปล่อยข่าวเนี่ย ก็คือประเด็นว่าล่าสุดเขาตกลงกันแล้วก้าวไกลกับเพื่อไทยว่าตกลงเอาก้าวไกลได้ประธานนะอ้าวแล้วก็เพื่อไทยได้รองประธานสองคน
ค่ะ
โดยมีข้อตกลงก็คือถ้าคุณพิธาไม่ผ่านด่านสว เพื่อไทย จะกลับมาเป็นผู้เป็นแกนนำรัฐบาลและก้าวไกลจะไม่ยอมไปไหนจะผูกมัดอยู่ด้วยกัน
ก็คือ จะอยู่ช่วยเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
เอาได้ยินข่าวบ้างไหม
เห็นจากแหล่งข่าวกล่าวว่าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าผมก็ เดินเดินอยู่ในพรรคเฉียวๆคนที่เขาทำหน้าที่กรรมการเจรจาอะไรอยู่บ้างเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้ยินเงื่อนไขเหล่านี้ เท่าที่ผมได้ยินก็คือมันมีประเด็นเดิมและประเด็นเดียวคือเรื่องประธานสภา
14+1เหมือนเดิมเท่าเดิม
ที่จริงเนี่ยก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าที่จะมีข่าวว่าก้าวไกลต้องประกาศถ้าตั้งไม่ได้ว่าอย่างโน้นอย่างนั้นเนี่ย มันมีข่าวว่า ไปเสนอเพิ่มไปเสนอลดเก้าอี้รัฐมนตรีบ้างก็ว่าเพื่อไทยยอมลดเก้าอี้รัฐมนตรีเหลือ
10 ใช่ใช่ อืม
13อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ เวลาเขาคุยกันผมก็ไม่ได้ยินว่ามันมีนะครับ แล้วโดยเฉพาะไอ้เรื่องว่า เงื่อนไขให้พรรคก้าวไกลเขาประกาศ ผมก็ไม่เคยได้ยิน ทีนี้ตามข่าวก็เห็นคุณพิธาพูดที่สนามวอลเลย์บอล
เจรจาอยู่
ว่าก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน
ฮะ
ดังนั้นอันเนี้ยผมขอพูดเท่าที่ผมพอจะได้ยินเฉียวๆมา
อืม
เพราะว่าผมมัน ไม่ได้อยู่ในกรรมการเจรจาพูดจาก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวนักร้องมีงานทำครับ
ฮะไม่เราไปถามได้พรรคพวกเพื่อนฝูง
ก็นั่นแหละครับไม่เคยได้ยินใครเขาพูดเงื่อนไขนี้ครับ
คือไอ้15บวกไอ้ที่ไปเปลี่ยนว่าเอารัฐมนตรีแลกประธานอันนี้ก็ไม่มีคุณภูมิธรรมปฏิเสธแล้ว
ไม่มีฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็แหล่งข่าวจากแหล่งข่าวบอกเพื่อไทยใช่ไหม
ค่ะ
คุณณัฐวุฒิกำลังเปรียบเปรยว่าไอ้นี่ก็ไม่จริง
ครับ
พอมาถึงแหล่งล่าสุดว่าตกลงกันว่าเอาก้าวไกลเอาประธานไปแต่ถึงเวลาถ้าคุณพิธาไม่ผ่านสว
ครับ
มาให้เพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วอยู่ด้วยกันนะอันนี้ก็เชื่อว่าคงไม่จริงอีกอ่ะ
ความเชื่อของผมว่าเป็นแบบนั้นนะเพราะผมไม่เคยได้ยินน่ะ
ไม่ไปถามให้ผมหน่อยสิแล้วโทรศัพท์มาบอก
<laughs> พี่ก็มีเบอร์ทุกคนน่ะ
ฮะ ไม่ ฮะอยากรู้มันน่าตื่นเต้นนะ
ครับ
แต่คุณณัฐวุฒิจะ
เดี๋ยวหลังวันที่
มันจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ไหมว่าเพื่อไทยไม่ใช่เพื่อไทยถึงเวลาเนี่ยมันมีการคาดการณ์ว่าสว
4
เมื่อเข้าสวหมายถึงว่า750ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองหรือครั้งไหนคุณพิธาอาจจะไม่ผ่าน376เนี่ยมันเป็นไปได้สูงถูกไหมหรือไม่แน่
ถ้าดูอาการเนี่ยขณะนี้นะสวดูยังแข็งขืนอยู่มาก
อืม
แต่ถ้าไปฟังคุณพิธาเนี่ยได้ประกาศความมั่นใจไปแล้ว
อืม
ว่ารวมได้แน่ๆ 376ดังนั้นในตรงนี้ผมขอรอดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
อืม อืม
นะครับ
ไม่สมมุติใช่ไหมจะไม่ตอบคำถามสมมุติใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าพอสมมุติแล้วมันสมมุติยาวครับพี่ยุทธ
ฮะไม่ผมจะสมมุติไปถึงอีก 4 ปีเลย
ผมตอบคำถามพี่ยุทธสมมุติ ไหนนะฮะ
ไม่ได้ผมสมมุติไปถึง4ปีเลย
ก็ถูกครับแล้วอาจจะไปถึง8 ปีด้วยซ้ำอ่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่ตอบคำถามสมมติให้มันเกิดขึ้นก่อน
เพราะฉะนั้น ใช่ครับ ทีนี้ความจริงก็คือนะฮะ ถ้าหากว่าโหวตแล้วคุณพิธาเป็นนายกก็ทำหน้าที่ว่ากันไปเลือกตั้งใหม่ก็แข่งขันกันในทุกพรรค
อืม อืม อืม
ถ้าคุณพิธาเกิดว่าการโหวตสวไม่ให้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ พรรคร่วมเขามีกลไกกันอยู่อันนี้ไม่ได้ผมพูดเองนะ
เขาพูดเป็นทางการว่ากลับมาคุยกัน
เขาพูดก่อนหน้านี้ว่าเขาก็ต้องมาคุยกัน
ใช่
แล้วพรรค
อืม
ก็จะต้องบอกเพื่อนฝูงล่ะว่าเอายังไงต่อ
อืม
ภายใต้หลักคิดของอีก7พรรคว่าเอาไงก็เอากัน
ครับ
นะครับเนี่ยเขาพูดกันไว้แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นผมขอยึดถือสิ่งนี้ก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครั้งหนึ่งไม่ผ่าน ก็ต้องกลับมาคุยกันใน8พรรคว่าจะเอายังไง
ใช่ครับ
หลักจะเป็นอย่างนี้
โดยก้าวไกลต้องพูดก่อนนะครับบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเหตุการณ์มาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก้าวไกลคิดยังไง
ใช่ที่เพื่อไทยบอกก็คือว่ากลับมาคุย8พรรคแล้วจะเป็นก้าวไกลต้องเป็นคนบอกว่าจะเอายังไง
ครับ ใช่ครับ
มันจะไม่ได้เป็นกรณีที่พรรคอื่นไปกดดันว่าพอได้แล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ
เขาเคย ไม่เคยได้ยินผมเคยได้ยินแต่แบบนั้นและไอ้เรื่องที่ผมบอกว่าเนี่ยก้าวไกลเขาต้องบอกก่อนเนี่ยมันเป็นข่าวไปแล้วตั้งแต่
ใช่
พรรคใหญ่ๆก่อนหน้านี้ครับ
ก็คือกลับมาคุยกันใน8พรรค ก้าวไกลต้องเป็นคนบอกถ้ามันเป็นอย่างนี้
ครับ
ก้าวไกลจะเอายังไง นี่หลักเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วคุณณัฐวุฒิก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ไม่มีการหักหน้าหักหลังกันอย่างที่คนระแวงเพื่อไทยนะ
มันจะหักก็ยังไงก็ในเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นต่อหน้าประชาชนนะครับ
อืมอืม
คุณพิธาโหวตได้376หรือไม่ได้เท่าไหร่ประชาชนเห็น
อืม
แล้วจะเดินกันยังไงต่อประชาชนก็มองอยู่ครับ
คุณณัฐวุฒิมีความหวาดเสียวไหมเพราะมีแหล่งข่าวอยู่เหมือนกันแต่เห็นอันเป็นแหล่งข่าวพลังประชารัฐน้องไบร์ทว่ายังไงนะ
ค่ะ มั่นใจว่าพลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกคนที่ 30 ค่ะ
โดยมีการเสนอชื่อจะไม่รู้ครั้งแรกหรือครั้งไหนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้เสียงสวมาเติม จนกระทั่ง
376
ได้ 376 แล้วก็เป็นนายกเสร็จแล้วไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆ รวบรวมเสียงสสแล้วก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเหมือนกัน
เป็นยังไงข่าวนี้
เรื่องความมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกนี่ผมไม่แปลกใจเพราะผมได้ยินมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วครับเขามั่นใจมาตลอด
มั่นใจว่าเขาได้เป็นเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งฮะตอนหาเสียงเขาก็บอกเขาจะเป็น
ไม่หมายถึงเขาจะได้เป็นไหมมันจะเกิดสูตรนี้ขึ้นมานี่แหล่งข่าวพลังประชารัฐเขาปล่อยออกมาแบบเนี้ย
อันนี้ผมไม่ต้องพูดโดยอาศัยแหล่งข่าวละถ้าย้อนไปดู ในช่วงผมอยู่บนเวทีปราศัยหรือแม้กระทั่งหลังเลือกตั้งก็ตามผมก็เคยตั้งข้อสังเกตไว้
ว่ามันเกิดสูตรนี้เลยเนี่ย
ว่าถ้าโหวตนายกวันนี้นะคุณสรยุทธ
ฮะ
พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรตกลงว่าให้ใครเป็นคนนั้นจะได้เป็นเพราะ250บวก100มันก็เกิน376 ถูกไหมครับ
188 ใช่ ฮะ
และถ้าเขาตั้งนายกขึ้นก่อนเนี่ยเขาจะใช้เวลาในช่วงฟอร์มครม.เนี่ย ใช้กล้วยตกงูเห่า จัดสรรเก้าอี้ตามจำนวนงูเห่าที่เลื้อยตามมา สิ่งนี้
เอาคดีเข้ามาใช้อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
มัน ใช่ครับสิ่งนี้มันก็อยู่ในแผนล่ะเพียงแต่
อืม
ก็ไม่ง่ายดายนักเพราะ
สูตรนี้ต้องมีเพื่อไทย
ความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยความชอบธรรมมันไม่มี
ก็ถาม
แล้วประชาชนที่เขาแสดงเจตนาว่าเขาไม่เอาลุงมีจำนวนมหาศาล ท่านทำแบบนั้นท่านอาจจะจบในสภา แต่ในหัวใจประชาชนเนี่ยมันไม่จบ
อืม
ท่านก็จะเกิดเป็นรัฐบาล
อืม
ที่ไม่ชอบธรรมทั้งผลคะแนนเลือกตั้งไม่ชอบธรรมทั้งกระบวนการ
อืม
อืม
และไม่ชอบธรรมทั้งความรู้สึกประชาชนอยู่ยากนะครับ
อืม
ไอ้ที่แล้วมาคุณณัฐวุฒิก็บอกหลายเรื่องเขาก็ทำไม่ชอบทำเขาก็อยู่มาได้นะ
ดังนั้น ก็นั่นนะครับแต่ความยากมันจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
อ๋อ
คุณสรยุทธอย่าลืมว่า ช่วงแรกๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์อยู่ด้วยมาตรา
อืม
หลังเลือกตั้งปี62ก็อยู่ด้วยความแข็งแรงขององคาพยพทั้งหลายที่ท่านยึดกุมอำนาจอยู่
อืม
แต่วันนี้มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นแล้ว
อืม
และผลการเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคม มันได้ ความชอบธรรมใดๆที่พลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรจะอยู่ในอำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีต่อมันสูญสลายไปหมดแล้ว
อืม คือเลือกตั้ง14พฤษภาคือคำตอบแล้วมันหมดทุกอย่างแล้วของทางฝั่งนั้น
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นถ้าพยายามกลับมาเป็นอีกท่านอาจจะ นั่งเก้าอี้นายกได้ก็ได้แต่จะเป็นเก้าอี้ร้อนมากๆและจะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองร้อนมากขึ้นตามไปด้วย
อืม อืม
อืม
แล้วปัญหาของประชาชนต่างๆทั้งหลายนี่รถถูกยึดกันเป็นไม่รู้กี่คันต่อกี่คัน
ค่ะ
อืม
อืม
เศรษฐกิจในหลายมิติมันตกมันกำลังเข้าขั้นวิกฤตมันไม่ได้รับการแก้ไข
อืม อ่า
มันลำบากครับสูตรนี้
อืมอืม
ผมจึงเชื่อว่า เอาเข้าจริงถ้าหากว่าเขาจะยื้อนะ
ฮะ
เขาเลือกให้เป็นรัฐบาลข้างเดียวพลเอกประยุทธ์ถืออำนาจไปพลางๆแล้วในระหว่างนั้นน่ะเขาพยายามเก็บเล็กผสมน้อยดึงงูเห่าเข้ามา
อ๋อ อืม
แล้วถ้าทำได้ถ้าเขามีสสไม่ต่ำกว่า250เมื่อไหร่
แล้วค่อยทำ
ผมว่าเขากล้าโหวตนายก
ก็คือมองในมุมกลับว่ายื้อให้คุณถ้าเขาจะทำนะ เขาจะยื้อให้คุณพิธาไม่ผ่านระหว่างนี้เก็บเล็กผสมน้อยไป
ครับ ครับ
จนมั่นใจว่าได้ถึง250ระหว่างนี้แจกกล้วยอะไรก็ตามทีเนี่ย
ครับ
แล้วค่อยมาโหวตเลือกทางนี้
ครับ
เมื่อได้ถึงแล้ว
ครับในกรณีที่ฝ่ายพรรคร่วม8พรรค
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ไหม
ตัดสินใจว่า โหวตไปตามเกมเดิมเรื่อยๆเขาก็พร้อมที่จะลากเวลาไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่เสียเปรียบนะ
อืมอืม อืม
เขาเป็นฝ่ายถืออำนาจนะครับ
อ๋อเขาไม่ได้เสียเปรียบหรอ
ไม่เสียเปรียบเขาถืออำนาจนะฮะพลเอกประยุทธ์เป็นนายกกับทุกคนเป็นรัฐมนตรีนะครับ
อ๋อ อืมอืมอืมเอ็น้องไบร์ทจะ
พลเอกประวิตรก็ยังเป็นคุณอนุทินก็ยังเป็น
อืม ค่ะ
ฮะ
คุณจุรินทร์ก็ยังเป็นครับ
ฮะ
ค่ะ
น้องไบร์ทจะถามว่ายังไง
ทีนี้ คุณณัฐวุฒิคะพอดีแหล่งข่าวจากพลังประชารัฐเนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยพูดไปถึงว่าสูตรรัฐบาลของพลเอกประวิตรเป็นนายกเนี่ยคือมีเพื่อไทยด้วยนะคะดึงเพื่อไทยมาร่วมรัฐบาลซึ่งแหล่งข่าว
แล้วรวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวจะไปเป็นฝ่ายค้านกับก้าวไกล
ใช่โดยที่แหล่งข่าวบอกว่าเพื่อไทยจะมาร่วมเป็นรัฐบาลด้วยแหล่งข่าวคนนี้มั่นใจเพราะมันมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้เขามั่นใจแบบนั้นคุณณัฐวุฒิมองยังไงคะ
ผมมองว่าแหล่งข่าวรายนี้จะชื่ออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าชื่อเล่นน่าจะชื่อนายลิ่ม
อืม
นายอะไรนะคะ
นายลิ่มฮะ
ในลิ่ม อืม
นายลิ่ม
นายลิ่มเนี่ยแกจะตอกให้มันแตกแยกครับ
<laughs> ค่ะ
นายลิ่มเนี่ยถ้าจะมีเพื่อนร่วมงานคนสำคัญอีกคนนี่จะชื่อนายเสี่ยมฮะ
ไอเสี่ยมกับไอลิ่มเหรอ
คืองานของอีกฝ่ายหนึ่งนะงานฝ่ายขั้วลุงก็แล้วกันนะครับเรียกง่ายๆเนี่ย
เออ ฮะ อืม
เขาต้องเขย่าเขาต้องตอกลิ่มเขาต้องพยายามเสี้ยม
อืม อืม
ให้ขั้ว8พรรคเนี่ยไม่ไว้วางใจกัน
อืม
กินแหนงแคลงใจกันหรือกระทั่งแตกหักกันให้ได้
เออ อืม
เขาถึงจะเข้าฮอสในอำนาจได้อีกครั้งครับ
อ๋อเป็นภารกิจแล้วตอนนี้ไอ้เสี่ยมก็ทำงานไอ้ลิ่มก็ทำงานไอ้บางอีกตัวก็ทำงานด้วย
ใช่ครับ ครับ
อืม
แกตัดผมกับช่างคนหนึ่งชื่อช่างยุ
ช่างยุเอา
มันเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น
เออ
หากว่าเขาปล่อยให้ก้าวไกลเพื่อไทยกับอีก 6พรรค
เออ
จับมือกันสบายๆเดินไปโดยไม่มีปัญหาอุปสรรคไม่มีแรงกระเพื่อมใดๆเนี่ย
อืม อืม
เขาเสียหาย
อ๋อ
เขาเสียอำนาจแน่ๆดังนั้นมันก็ต้องเขย่ากันไปแบบนี้ครับ
เออ อืมอืมอืม
แล้วทฤษฎีรายวัน การสมคบคิดในจินตนาการเนี่ย
อืมสมคบคิดในจินตนาการ
มันสร้างได้หมดนะ
เออ
มันสร้างได้จนถึงขนาดว่า
อืม
บรรดาพรรคทั้งต่างทั้งหลายในขั้วรัฐบาลเดิมรวมตัวกันแล้วแสดงความเสียสละเอาพรรคเล็กเสียงเดียวเป็นนายกเพื่อเห็นว่าตัวเองไม่สนใจอำนาจวาสนาเพียงแต่ต้องการพาประเทศชาติให้รอดเป็นไปได้ฮะ
อืม อ๋อ คือทำได้ทุกทางถ้ามามองแบบคุณณัฐวุฒิอะนะ
ก็ภายใต้การบัญชาการและดำเนินการโดยนายลิ่มนายเสี่ยมนายบาง
อ่ะ
ทำได้หมดครับ
อ่ะ
ค่ะ
เอาร้องเพลงสิหมดเวลาแล้ว
<laughs> พี่ยศ
ฮะ
ถ้ามันเป็นจังหวะเวลาเนี่ยนะมันเหมือนกับกำลังเข้าพระเข้านางกันนะครับระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนะ
ฮะ ฮะมันต้องมีเพลงเหมาะนะ
ค่ะ
อย่าให้พี่ผิดหวังนะเต้น
คืออย่างนี้พี่ สมมุติว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็น ฝ่าย ชายก็แล้วกันเพราะว่าเอาละยืนอยู่ในตรงนี้นานกว่า
เพื่อไทยเป็นฝ่ายชายนะ
ก็เป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่
เป็นพี่
ก้าวไกลก็เป็นฝ่ายน้องก็แล้วกัน
ค่ะ
และวันวิวาใกล้เข้ามาแล้ว มันก็ต้องเป็นเพลงคู่ครับ ฝ่ายชายเพื่อไทยก็จะบอกว่าใกล้ถึงวันวิวาแล้วนาแม่ยอดดวงใจ ก้าวไกลได้ยินเข้าก็ร้องตอบวันไม่หายน้องวันไม่หายนะพี่เอ๋ย เพื่อไทยก็บอกว่าจะ อะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ก้าวไกลมันร้องไงต่อพิยุทธ์ท่อนต่อไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่ถนัดเพลงคู่ ฮะ
ก็ผมร้องเพลงขี้มาหลายเพลงและเพลงคู่บ้าง
<laughs> มันยากนะ นี่
ครับแต่ประมาณนี้แหละ
สัญญาณคุณมีปัญหาคุณณัฐวุฒิคุณต้องไปตรวจสอบสักนิดหนึ่งคุณเต้น
เขาบอกว่าอาจจะเป็นแก้มคุณณัฐวุฒิโดนปุ่มกดหรือเปล่าคะ
ออกแก้มไปโดนปุ่มอินเกินไปหรือเปล่า
มันแก้มชื่อภรรยาผมครับ
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้มาโดนผมยืนห่างกันนะผม
ไม่หมายถึง
สัมภาษณ์
แก้มที่หน้า
โทรศัพท์คุณน่ะมันไปโดนแก้มคุณแล้วไปโดนปุ่ม
อ๋ อครับไม่แน่ใจเดี๋ยวผมตรวจสอบมันเป็นเสียงกึกกักกึกกักเหรอครับ
ใช่ใช่เหมือนเสียงกดปุ่มอ่ะ
เสียงเหมือนกดปุ่มอะค่ะ
ไม่งั้นผมจะไปโทษใครที่ไปกำลังลักลอบแอบฟังคุณนะ
บ้านเมืองเนี่ยมันต้องมีรัฐบาลประชาธิปไตยโดยเร็วครับรัฐบาลที่สืบทอดมาจากรัฐประหารแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ประชาชนก็คึกคักครับ
นี่ มันอาจจะเป็นแก้มคุณก็ได้ ไปโทษเขาอีก
อ๋อไม่รู้แล้วครับผมก็ต้องชี้ไปที่อำนาจเผด็จการไว้ก่อนครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปหาเนื้อมาในอากาศต่อไปนี่ว่างๆมาวิ่งมาแถวนี้มั่งสิจากนนทบุรีไกลไปสักนิดหนึ่งไหม
โอ้ไกลพี่วิ่งจากเมืองนนท์ไปช่องสามไม่ไหวครับ
ฮะ
พี่มีอะไรก็เรียกแล้วกันครับผม
อ่ะ
อย่างที่บอกอะ
ฮะ
พอเห็นเบอร์โทรศัพท์ทีมงานพี่เนี่ยผมสะดุ้งเรื่องเพลงอย่างเดียวเลยนะครับ
นี่วันนี้ยังไม่ได้นะยังไม่พร้อมนะพี่ติติงสักนิดหนึ่ง วันหลังต้องให้พร้อมนะ
ครับครับ
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วหนายอดดวงใจใช่ไหม
ได้ ครับวันไม่หายน้องวันไม่หายนะพี่เอ๋ยเจ้าจะวันอะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โอ้พี่เอ๋ยอะไรประมาณเนี้ย
นั่นแหละครับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้เขาร้องกันเองบ้างก็ได้ครับ
อ่ะ <laughs> ขอบคุณมากคุณณัฐวุฒิ
ขอบคุณค่
ยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
สวัสดีครับพี่ยุทธน้องไบ
ครับ
ค่ะ
ร์ทท่านผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ